ต้องขออภัยในความผิดพลาดนะครับ น้ำพริกเราแตกไปถุงหนึ่งจึงได้น้ำพริกมากินครับ โอเคเรามาแกะกล่องสุ่มกันต่อนะ ต่อไปเนี่ยก็เป็นปลาฮะ นี่ครับปลา ไม่รู้จักชื่อปลานะครับผมไม่ค่อยฉลาดต้องถามน้าผมเอง คนที่กำลังขายกล้อง ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็ผม นับบอกว่ามันเป็นปลาอีซีปลาที่อร่อยล้ำเลิศนะคะ ก็เดี๋ยว เอาไว้ พอผมแกะ เอาของออกมาจากในนี้เสร็จเมื่อไหร่ จะมาให้ทุกคนดูกันนะฮะ ก็เราเอาทุกอย่างออกมาเรียบร้อย ก็ต้องขอบคุณพี่มิ้นพี่มิ้นตามบรรจงยโบหลันที่ส่งนี่มาทั้งหมดเลย ส่งมาด้วยความยากลำบาก ก็มีปลา ไปปลากระบอก ปลา แล้วก็ปลาหมึก อันนี้อะไรอ่ะน้องเวิร์น
เอ่ออันนั้น อันนั้นเอ่อปลาหมึกไงปลาหมึกหมึกกระดอง
แล้วส่วนอันนี้มันคืออะไรเดี๋ยว
อันนั้นก็หนวดปลาหมึกเหมือนกัน
อ๋อ นี่ครับ สิ่งที่ส่งมาปลากระบอกก็มี
แล้วโนอาชอบอะไรที่สุดครับ
ก็ชอบตรงปลาหมึกนี่แหละครับ
เหรอ
เพราะว่าผมเคยไปเที่ยวมาได้กินปลาหมึก สดๆด้วย ก็เลยรู้สึกชอบปลาหมึก
อือฮึ
ขึ้นมาเลยครับ แล้วก็มี อีกหลายอย่าง แล้วก็ยังมีกิมจิ
อันนั้นกิม อ่า
ด้วย
ใช่ เป็นอาหารประเทศอะไรครับ
กิมจิก็เท่าที่ รู้มาก็ จีนหรือไม่ก็เป็นญี่ปุ่น
โอเคครับโอเค
โอเค งั้น ก็เพื่อไม่ให้นานเกินก็ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย